สวัสดีครับแฟนๆเชลซีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Blues Today ครับอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีในรอบวันนะครับวันนี้ก็พุธที่ 2 กันยายน 2563 แน่นอนครับข่าวเช้าแบบนี้ในช่วง Blues Today ก็อยู่กับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้นะฮะการเดินทางน่าจะสะดวกสบายหน่อยครับฝนไม่ตกอากาศแจ่มใสเลยไม่เหมือนเมื่อวานนี้โอ้โหหลายคนบ่นอุบเลยครับว่ารถติดฝนตกนะฮะไปไหนก็ค่อนข้างลำบากวันนี้สบายๆหน่อยก็ฟังข่าวยามเช้าไปแฮปปี้กันไปนะครับมาเรื่องมาที่ข่าวแรกครับเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้ครับเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงสักประมาณสายๆมันมีข่าวเรื่องของเชลซีตั้งค่าตัวเอ็นโกโลกองเต้ไว้สูงถึง80ล้านปอนด์โดยที่มีอินเตอร์มิลานที่แสดงความสนใจอยากได้กองเต้ไปร่วมทีมนะครับเสียงก็เลยแตกครับสำหรับแฟนเชลซีมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกว่าอ่ะขายเลยก็ได้นะฮะสำหรับกองเต้ในค่าตัว80ล้านเขาให้เหตุผลว่ากองเต้ปีที่แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็นักเตะวัย 28-29 ปีเนี่ยก็ตัดสินใจปล่อยดีกว่าถ้าได้ราคานี้นะครับขณะที่แฟนเชลซีหลายคนที่คอมเมนต์มาหาผมก็บางคนก็บอกว่าแม่กองเต้น่าจะเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรต่อไปแล้วก็ถ้าจะอยากยกระดับทีมเนี่ยก็ควรเก็บผู้เล่นแบบนี้เอาไว้นะครับก็มีหลายเสียงที่ พูดกันคนละแบบบางคนก็บอกอยากให้ขายบางคนก็อยากให้เก็บเอาไว้นะฮะแต่ว่าล่าสุดนะฮะทางฝั่งอินเตอร์มิลานก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้บ้างนะครับคนที่ออกมาพูดก็คือเปียโรออซิลิโอนะครับคนนี้นี่มีบทบาทกับการ ซื้อขายของทางอินเตอร์มิลานนะครับเพราะเขาเป็นผอ.กีฬาของอินเตอร์ล่าสุดเจ้าตัวออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่าทีมงูใหญ่ ให้ความสนใจเอ็นโกโลกองเต้นะครับ เขาบอกว่าทางทีมเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้นะครับดังนั้นดีลนี้เนี่ยไม่น่าจะมีความเป็นไปได้กองเต้ไม่ใช่เป้าหมายของทีมอินเตอร์มิลานนะครับอ่ะก็ถ้าให้สัมภาษณ์แบบนี้นี่เท่ากับว่าอินเตอร์มิลานตัดเลยครับไม่น่าจะให้ความสนใจกองเต้แล้วก็หลายๆสโมสรก็ไม่ได้มีข่าวด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยดูเหมือนจะมีแค่อินเตอร์มิลานทีมเดียวที่ให้ความสนใจเพราะฉะนั้นในซีซั่นหน้าเราน่าจะยังได้เห็นเอ็นโกโลกองเต้สวมชุดแข่งของเชลซีต่อไปนะครับก็ดูแล้วไม่น่าเกิดขึ้นนะครับสำหรับกองเต้แต่ว่าอินเตอร์มิลานกับเอเมอร์สันพาเมรี่ก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่องอย่างที่พูดไปเมื่อวานนี้ก็คงติดเรื่องของค่าตัวที่ยังไม่ลงเอยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเรื่องของผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้ประตูของแรนส์ที่ผมอัปเดตข่าวแทบจะทุกวันล่าสุดเนี่ย มีข่าวมาว่าทางเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยต้องการย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เรายื่นข้อเสนอไปประมาณ18ล้านปอนด์แล้วก็รอการตอบกลับจากทางสโมสรนะฮะล่าสุดนี่ทางแรนส์นะครับ ออกมา บอกเหมือนกันว่าทีมต้องการที่จะรั้งตัวเมนดี้เอาไว้นะครับขณะที่เมนดี้เนี่ยต้องการจะย้ายมาอยู่กับเรา อย่างไรก็ตามเนี่ยสื่ออย่างเลอกิฟส์ในฝรั่งเศสนะครับออกมาพูดถึงกรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่า เมนดี้ต้องการมาอยู่กับเชลซีมากๆนะครับแม้ว่าจะยังไม่มีข้อเสนอของเชลซีอย่างเป็นทางการนะครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะแสดงว่าไอ้เงิน18ล้านที่ตีเป็นข่าวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ข่าวลือนะครับแต่นี้อันนี้เลอกิฟส์เขาบอกนะครับว่าไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการและดูเหมือนว่า ทางเชลซีเนี่ยจะจริงจังกับผู้รักษาประตูอย่างเอดูอาร์เมนดี้จริงๆคืออยากได้เอดูอาร์เมนดี้มาเฝ้าเสาจริงๆนะครับก็ดูแล้วผู้รักษาประตูคนนี้วัย 28 ปีเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายแล้วก็อาจจะเป็นตัวละครลับครับที่เชลซีจะดึงมาเสริมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วมันก็ไปมีข่าวต่อเนื่องนะครับเรื่องของ เอดูอาร์เมนดี้กับเกป้าข่าวก็ตีออกมานะครับหลายๆสื่อเลยนะครับบอกว่าเกป้าเนี่ย เมื่อวานนี้เราพูดถึงว่าเกป้าจะอยู่สู้ตำแหน่งตัวจริงในทีมต่อไปก่อนหน้านี้มีบทสัมภาษณ์ของปีเตอร์เช็คว่าเฮ้ยคุณต้องฮึดสู้ต่อคุณยังมีโอกาสล่าสุดมีข่าวว่าเกป้าเนี่ยอาจจะต้องอยู่ต่อนะครับแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยก็เหมือนกับต้องการให้เกป้าอยู่ต่อถึงแม้ว่าจะมีผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามานะครับอันนี้จากข่าวบอกมานะครับคือถ้าเอดูอาร์เมนดี้ย้ายเข้ามาจริงๆเนี่ยเกป้าก็น่าจะยังอยู่กับทีมต่อไปนะครับอาจจะยังไม่แน่ใจกับเอดูอาร์เมนดี้ซึ่งย้ายเข้ามาก็อาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นสโมสรก็เลยอยากให้เกป้าอยู่กับทีมต่อแล้วก็ทางเกป้าก็ยินดีที่จะต่อสู้ตำแหน่งตัวจริงภายในทีมต่อไปนะครับก็ยังเป็นตำแหน่งที่หลายๆสื่อยังคงคาดเดาไม่ถูกนะครับว่าเชลซีจะใช้ผู้รักษาประตูคนไหนลงเฝ้าเสาบางสื่อที่จัดตัวผู้เล่นเรียบร้อยนะครับแบ็คขวารีซเจมส์นะฮะแบ็คซ้ายเบนชิลเวลเซนเตอร์เป็นซูม่าบ้างเป็น รูดิเกอร์บ้างเป็นเตียโกซิวาบ้างเกมรุกมีพูลิซิชนะครับมีติโมแวร์เนอร์มีคิมซีเยกแต่ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่แหละครับยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเชลซีจะใช้ใครลงเล่นในฤดูกาลหน้านะครับมาที่เรื่องราวของไคฮาเวิร์ดกันบ้างอัปเดตเล็กน้อยเมื่อวานนี้จากที่การเดียนยืนยันนะครับว่าไคฮาเวิร์ดย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว72ล้านปอนด์นะครับก็ไม่เกี่ยวกับออปชั่นแต่อย่างใดล่าสุดนี่ทาง Twitter ของฟาบริซิโอ โรมาโนทวีตมาแบบสั้นๆนะครับบอกว่าดีลนี้จะเกิดขึ้น แล้วก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับดีลของไคฮาเวิร์ดนะครับอันนี้เป็นสั้นๆข้อความจาก ฟาบริซิโอ โรมาโนแต่ว่าก็มีข่าวของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับออกมาเหมือนลักษณะ เป็นข่าวนะครับว่าเขาเนี่ยกลับไปทำหน้าที่เป็นซูเปอร์เอเย่นอีกแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนในการที่จะดึงไคฮาเวิร์ดเข้ามา เสริมทีมให้กับเชลซีนะครับก็เชื่อว่าน่าจะทำหน้าที่เป็นเอเย่นคอยกล่อมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะรูดิเกอร์เคยกล่อมทางด้านของติโมแวร์เนอร์ไปแล้วนะครับล่าสุดนี่มากล่อมทาง ไคฮาเวิร์ตมาด้วยหรือว่าไคฮาเวิร์ตมาด้วยนะครับก็ดูแล้วแหมทำหน้าที่ได้ดีนะฮะสำหรับรูดิเกอร์เพียงแต่ว่าหน้าที่ในตำแหน่งกองหลังอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังมีเตะฟุบฟับวุดวัดกันบ้างแต่การทำหน้าที่ซูเปอร์เอเย่นนี่ดีจริงๆนะครับอันนี้แฟนเชลซีต้องให้เครดิตเขานะครับยอดเยี่ยมนะฮะสำหรับทางอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับขณะที่ข่าวต่อเนื่องกับทางติโมแวร์เนอร์นะครับล่าสุดนี้เขาเก็บตัวกับทีมชาติเยอรมันนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเขามีโปรแกรมที่จะเล่นกับสเปนแล้วก็จะเล่นกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะสเปนวันพฤหัสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ในวันอาทิตย์ล่าสุดมีอดีตกองหน้าของทีมเราครับซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบนะ แล้วก็บางคนก็ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ผมนี่ทันเต็มๆเลยนั่นก็คือจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ตอนเล่นนี่ต้องบอกว่าตีหนักครับโอ้โหยิงตะข่ายแทบขาดลูกนี่แทบจะติดไฟเลย ฮัสเซลเบงออกมาพูดถึงติโมแวร์เนอร์ว่าอย่างไรบ้างเมื่อวานนี้ผมเห็นบทสัมภาษณ์พอดี ฮัสเซลเบงเขาบอกว่าฟุตบอลเยอรมันกับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับคือในอังกฤษเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องยากของติโมแวร์เนอร์นะครับที่จะเหมือนกับตั้งหลักได้กว่าจะลงหลักปักฐานได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากพอสมควร นะครับ เรารู้นะครับว่าติโมแวร์เนอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้างและเชลซีต้องการผู้เล่นที่สามารถยิงประตูได้นะครับแน่นอนนะครับเขาบอกว่าทางพวกเราแฟนบอลหรือแม้กระทั่ง ตัวเขาเองเนี่ยเขามองว่าต้องให้เวลากับทางติโมแวร์เนอร์เขาบอกว่าถ้าเราเห็นโอบาเมยองตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาใช้เวลาตั้ง6เดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เวลา6เดือนกับติโมแวร์เนอร์ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นห่วงเรื่องของการปรับตัวอย่างที่จิมมี่ฟลอยด์เซเบงให้สัมภาษณ์นี่ผมก็ไปนั่งนึกย้อนดูตอนที่โอบาเมยอง ย้ายเข้ามาใหม่ๆก็ดูฝืดๆแล้วมีข่าวว่าอาร์เซนอลจะปล่อยตัวด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายตอนนี้กลายเป็นว่าอาร์เซนอลขาดไม่ได้แล้วก็ชอบยิงประตูในเวมบลีย์ซะด้วยสำหรับโอบาเมยองอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับบทสัมภาษณ์ของฮัสเซเบงนี่ดีมากนะครับพูดถึงว่าแฟนเชลซีบางคนแม้กระทั่งในต่างประเทศเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้โหแวร์เนอร์มาซีซั่นแรกต้องยิงกระฉูดนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งนี่นัดแรกยิงนัดที่2ยิงนัดที่3ต้องยิงนะฮะนัดที่4ที่5ไม่ยิงไปยิงนัดที่คืออย่าไปหวังแบบนั้นนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะอย่าลืมว่าติโมแวร์เนอร์เนี่ยจุดเด่นนอกจากการยิงประตูก็คือการลำเลียงบอลขึ้นไปด้านหน้าหรือว่าการเลี้ยงบอลหรือว่าการโต้กลับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราเห็นพูลิซิชในการเล่นโต้กลับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับที่ช่วยให้เชลซีได้ประตูหรือเรียกจุดโทษจากคู่แข่งได้ปีนี้เราจะมีทางเลือกนอกจากพูลิซิชแล้วเนี่ยบอลโต้กลับเราอาจจะได้เห็นความเร็วของติโมแวร์เนอร์เข้ามาช่วยให้กับเชลซีด้วยนะครับอ่ะมาดูกันที่ ข่าวของนักเตะอื่นๆบ้างช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับอัปเดตเรื่องราวของมาแลงซาหน่อยนะครับหลังจากเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วก็มีข่าวว่าเชลซีปล่อยยืมตัวแน่นอนล่าสุดนะครับข่าวเรื่องของมาแลงซาเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับที่เข้าวินนะครับ ดูแล้วมีโอกาสสูงที่จะย้ายไปอยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นด้วยสัญญายืมตัวนะครับสำหรับทาง มาแลงซานะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับย้ายแน่แล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเป็นทีมจากเยอรมันที่ให้ความสนใจล่าสุดน่าจะลงเอยกับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็น่าจะเป็นดีลที่เชลซีอ่ะเหมือนเราได้ไคฮาวเวิร์ดมาก็คุณก็เอามาแลงซายืมตัวไปใช้งานไปนะครับแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนี่ก็เป็นทีมที่ประเภทปั้นดาวรุ่งได้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราฝากมาแลงซาไปให้กับเลเวอร์คูเซ่นใช้งานสัก1ปีหวังว่าซีซั่นหน้าเราจะได้เห็นเขากลับมา อยู่กับทีมนะครับอีกคนหนึ่งก็น่าจะไปค่อนข้างแน่นะครับผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแต่ว่าผม กำลังรอดูอยู่ว่ามีชูเสื้อหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะวันนี้ก็คือคอนอร์กาลาเกอร์ในการย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซด้วยสัญญายืมตัวนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่ผมจัดมาให้นะครับในช่วงท้ายนะครับก็คือเรื่องของ ทางด้านกาเบรียล มาเกลเยสนะครับกองหลัง บราซิลนะครับซึ่งเป็นนักเตะของลีลล่าสุดก็ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแล้วนะครับด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์นะฮะโดยกองหลังวัย 22 ปีก็เซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมเห็นว่าเซ็นกัน 5 ปีนะครับอาร์เซนอลก็ได้กองหลังใหม่มาเสริมทัพแล้วก็สั้นๆครับข่าวของอลันกับฮาเมสโรดริเกสเนี่ยเขาบอกว่าเอเวอร์ตันน่าจะเปิดตัว 2 ผู้เล่นรายนี้ในวันพุธก็คือในวันนี้นะฮะติดตามได้นะฮะว่าจะเปิดตัวกันคืนนี้หรือเปล่านะครับสำหรับนักเตะอย่างฮาเมสโรดริเกสแล้วก็ทางอลันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพสวยๆที่เป็นภาพลือใน Twitter นะครับกับชุดเชลซีชุดที่3นะฮะก็เป็นสีดำคลิปทองนะฮะแต่ว่าโลโก้หมายเลข3ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะโลโก้ก็เป็นสโมสรที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะลองดูภาพจากทางที่ผมขึ้นมาให้เนี่ยหลายคนมีความเห็นว่าอย่างไรครับสำหรับชุด3ของเชลซีชุดนี้ครับดูแล้วสวยกว่าชุดสีน้ำเงินหรือว่าชุดสีฟ้าที่หลายคนบอกว่าโอ้โหสีฟ้านี่เหมือนชุดลายเหมือนท่อระบายน้ำบ้านเราเลยนะครับแต่ว่าชุดนี้ผมว่าสีดำทองถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับอ่ะปิดท้ายด้วยเสื้อเชลซีลายนี้ครับชอบกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงติดตาม Blue Today ได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมคอนเทนต์ดีลมึนตึ๊บของเชลซีนะครับหลังจากทำไป2 episode ที่ 3 รับรองว่าเจอแต่ละตัวนี่หลายคนงงเลยว่าเชลซีซื้อมาเสริมทัพได้ยังไงนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมช่วงเช้ากับ Blue Today กับผมปาล์ม3บาท5บาทช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ